ตัว V Victory V Victory เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเกิดตรงไหนโชคดีตรงนั้นใช่ไหม อ่ะถ้ามันเกิดเนินไหนก็ทายตามนั้นถูกไหมเนินนี้เนินนี้ก็ก็ทายไปเลยเมื่อกี้เกิดจากเส้นใช่ไหม
ลอยลอยลอยก็ได้ใช่ไหมคะ
ลอยก็ได้
อืม
เออไม่ลอยก็ได้
ลอยลอย
นะคะวีที่ดีก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมบางคนมีเป็นรวงเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บถึงเนินเขาจะยุบอะไรเนินหลักฐานนี่ยุบนะ
อืม อืม
เนินอ่ะถ้ามันยุบอ่ะมันจะเสียหายครึ่งหนึ่งเลย
อืม
มีเส้นใดๆก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถามว่าได้บ้านได้รถเหนื่อยไหมเหนื่อยก็จะได้มาได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศเหนื่อยไหมได้เหนื่อยนะคะแต่ถ้าเขาเนินเขาสวยสมบูรณ์มันจะไม่เหนื่อย
อืม
ผู้หญิงที่มีทั้งมือซ้ายมือขวาเนินเกียรติยศยุบส่วนมากเป็นเมียน้อย ถ้าเป็นเมียหลวงเป็นเมียเก็บจริงๆผัวเก็บไว้คนนี้ <laughs> ไม่เคยเอาออกงานเลย
เก็บ เก็บไปเลย
เป็นเมียเก่ง
เก็บไปเลย
อ่ะจริงนะเคยเจอแล้วเมียหลวงผัวไม่เอาออกงานเลยค่ะเนินเกียรติยศเสียหายนะคะไม่ใช่ไม่สวยนะไม่ใช่ไม่หน้าตาไม่ดีนะแต่เขารู้สึกว่าการเอาออกไปอาจจะมีปัญหา
อืม
อืม เออแต่ทีนี้เขาบอกเขาไปกราบผัวแล้วดีขึ้น นะคะอ่ะ V นะคะให้นึกเลยค่ะว่า V ที่ดีก็ต้องไอเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายที่ครูบอกว่าทำไมครูไม่สอนให้เติมอักขระนะอันนี้ต้องบอกก่อน เพราะครูไม่อยากมาตายเพราะตอนต้องบอกก่อนว่าตัวสามีครูเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะ การเติมอะไรเนี่ยเราต้องบอกเหตุและผลได้ ถ้าเราบอกเหตุบอกผลไม่ได้เนี่ย มันเหมือนไสยศาสตร์เกินไป นะคะที่คุณบอกใส่อักขระ
อืมอืม
จำไว้นะอักขระนี่คือเส้นเดินทางทั้งหมด
อืม
นะคะคุณใส่อักขระไปเขาว่าเขาจะโชคดีไหม
อืม
อืม
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม
ถูกไหมเพราะครูยังห้ามทำสัญลักษณ์ใดๆทับเส้นเดินทาง
อืม
นะวันนี้เขายังดวงดีอยู่เพราะไม่เกิดเรื่อง แต่ถ้าเขาดวงตกเมื่อไหร่เห็นไหมเขาบอกว่าผีซ้ำด้ามพลอยเวลาที่เราดวงตกอ่ะมันจะมาทุกๆอย่างเลย
ใช่
ดวงดีทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะคะบางคนใส่ถุงเงินถุงทองใส่นู่นใส่นี่ลงไป คืออะไรคะ ใส่ทำไมมันต้องมีเหตุมีผลแต่เครื่องหมายพวกนี้มันเป็นเครื่องหมายที่มันมีมานานแล้ว มันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วไอ้เครื่องหมายสู้ๆเนี่ยให้ไปอยู่ประเทศไหนก็พูดได้เนี่ย นะทุกคนรู้ว่านี่คือเครื่องหมายต่อสู้ต่อสู้ใช่ไหม
ใช่
อืมเราบอกใครใครก็รู้นะคะเป็นเครื่องหมายที่เกิดขึ้นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นเครื่องหมายที่ทั่วโลกเขารู้ นะคะไม่ใช่เป็นเครื่องหมายที่เรามโนขึ้นมา แต่บางคนอยากจะมโนก็ได้นะเพราะครูไม่ได้ว่าเพราะบางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกครูเองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามาบอกเขาว่าให้ทำแบบนั้นแบบนี้อันนี้ครูก็อ่าแล้วแต่คุณนะ แต่ของครูครูทำไม่ได้แล้วครูก็บอกว่าครูไม่เห็นด้วยกับการที่สักมาถึงข้อมือและข้อแขน อันนี้ของครูนะแต่ใครจะทำก็ทำแต่ครูมองอย่างนี้ค่ะถ้าเราไปไปงานเลี้ยงแล้วผู้ใหญ่ถามเราว่า ไอ้ที่สักเนี่ย
อืม
สักทำไม เราจะต้องเก็บมือตลอดเวลาไหม
อืม
ถ้าเรายกมือขึ้นมาเขาถามเรา
อืม
แล้วทำไมต้องมีถึงข้อมือทำไมต้องมีถึงตรงนี้
อืม
แต่นะ เขามองเราแปลกประหลาดนะ
อืม
จะเป็นพวกเล่นของหรือเปล่า
อืม
นะคะ อันนี้ครูไม่รู้นะว่าสังคมแต่ละคนไม่เหมือนกัน นักเรียนครูบอกว่าสังคมของเขาเป็นแม่ค้าตลาดนัด ขายของตลาดนัด ซึ่งพวกนั้นก็มองว่านี้คือของขลัง
อืม
ถูกไหม แต่สังคมที่ครูอยู่อ่ะ มันไม่เหมือนกันนะ เศรษฐีพวกนั้นเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ อืม ถ้าเขาจะสักเขาจะสักในร่มผ้าถูกปะ
ถูกต้อง
เขาจะสักอะไรเขาสักข้างใน ไม่ให้เห็นนะ มีด็อกเตอร์คนหนึ่งจะสอนเรื่องสักข้างในจิ๋มเลยนะ เออ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคของจีนที่ว่าเขาบอกมาอย่างนี้ แต่ว่าครูมองว่าคนที่เขาทำเขาจะทำในร่มผ้า เพราะเขากลัวคนอื่นจะรู้ กลัวคนอื่นจะเห็น แต่ถ้าเราสักในลายมือเราเนี่ย มันเป็นปลา เป็นสี่เหลี่ยม มันยังเป็นของจริง มันยังเกิดขึ้นได้จริงนะคะ มันมีจริงในโลกใบนี้นะคะ อ่ะ เครื่องหมายสู้ๆอยู่ตรงไหนก็คือโชคดีนะคะ ให้ผ่านตรงไหนก็โชคดี แล้ว วี ตรงนี้หลายๆชั้นนะคะ เนี่ย ไอ วี หลายๆชั้นเนี่ย เกิดในเส้นชีวิตนะคะ ก็จะบอกว่า อ่ะ เส้น ไอเส้นวาสนาตรงเนี้ย ตรงเนินจันทร์ตรงไหนก็ได้ เกิดตรงเส้นไหนก็ทายไปงั้นว่า คนนี้ผ่านการต่อสู้หลายครั้งแล้วมีชัยชนะ แม้เกิดในที่ราบลำบากก็จะชนะได้นะคะ อันนี้ก็ทายตามนั้นไปเลย อ่ะ ดวงดาวนะคะ เกิดเนินไหนครูบอกไปแล้วเนาะ ก็ทายตามนั้นไปนะคะ ดวงดาวนะ ถ้ามันจะ จริงๆอ่ะ คนที่อยากเด่นอยากดังมากๆเนี่ย ครูก็ยังไม่อยากให้ใส่ดาวนะ เพราะดาวเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มกำลังแรงม้าทุกอย่าง มันอารมณ์แบบเพิ่มทุกอย่าง ใส่เนินไหนคือเพิ่มเนินนั้น
อืม
แล้วมันเหมือนคอหอยกับลูกกระเดือก คือกูไม่สนใจหรอก มึงจะทำชั่วหรือทำดี
อืม
กูจะส่งเสริมมึง นะ อันนี้ต้องเติมแบบระวังนะ สี่เหลี่ยมครูให้เติมได้ทุกเนิน
อืม
นะคะ สี่เหลี่ยมเติมได้ทุกเนินนะคะ แต่ถ้าเติมมากจะกลายเป็นคนขี้เกียจ คิดเยอะ คิดมาก เหมาะกับพวกทำธุรกิจที่ให้เติม เพราะอะไร พวกนี้จะกลัวเส้นเลือดสมองจะแตก คือเขาอะ พวกนี้เขาจะแบบคิดเยอะมาก จนเขาไม่มีความนิ่ง
อืม
สวดมนต์บางทีก็ไม่นิ่ง เราก็เติมสติให้เขา พอสติมาเขาก็จะมีปัญญาทันที เพราะพวกนี้ฉลาดอยู่แล้ว มันขาดความฉลาดเพราะสติมันหายนะคะ อันนี้ก็เติมได้ ปลาเป็นตัวหนึ่งที่ครูจะไม่ให้เติมกับทุกคน ปลานะคะ เพราะมันจะขี้เกียจ ขี้เกียจกว่าสี่เหลี่ยมอีกนะ เพราะปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่สังเกตไหมมันชอบว่ายอยู่กับ อยู่กับ อยู่ตรงไหนมันจะว่ายอยู่ตรงนั้น มันไม่ค่อยไปไหนหรอก ถ้าเราไปเติมปลาให้กับคนที่ยังไม่พร้อมไม่สมบูรณ์ คนนั้นจะกลายเป็นคนขี้เกียจ พอใจแล้ว มีสามร้อยทุกวันพอใจแล้ว สามีดื่มเหล้าไม่เป็นไรดีนะ อยู่ได้นะ คือจะขาดความทะเยอทะยาน ความอยากได้อยากมี แต่ถ้ามีคนที่แบบเจ๊เนี่ยรวยๆอยู่แล้ว บางคนเศรษฐีพันล้านพวกนี้ ไม่มีความสุขเติมปลาได้ ให้เขาร่มเย็น ให้เขามีความสุขนะคะ อย่างนี้เราเติมให้ได้นะคะ แต่จริงไหมเอ๋เคยเจอนักเรียนบอกว่ามีเศรษฐีมาเติมทุกอาทิตย์เลย เขาไม่มีความสุข
ก็รวยเกิน
เขารวย เขารวยมากคือรวยระดับจังหวัดใครก็ต้องรู้จักถูกไหมว่าเจ๊นี่รวย
แล้วเราเงินไปไว้ไหน แล้วแล้วคนที่มีอยู่แล้วล่ะคะ
มีอยู่แล้ว ก็เป็นคนที่มีความสุขแล้ว เดี๋ยวครูให้ดูของครูก็มีนะคะ ครูก็มีปลาเนินเสาเนินอาทิตย์มีนะคะ
อืม
จริงๆนักกลัวลายมือจะบังคับให้ครูมีความสุขพอแล้ว จริงๆครูเป็นมนุษย์ที่ดิ้นรนเหมือนกันนะคะทะเยอทะยาน